ต่างบ้านต่างเมืองถ้าเรามีผักแบบนี้มันก็สบายเลยนะความคิดถึงบ้านเรามันก็มีสูงอยู่แล้วนะคะการหากินมันก็เราคั่วพริกเสร็จแล้วนะคะเอาลงว้าวปลาเราสุกแล้วนะคะหนูกัดกัดหมดเลยค่ะ กัดเสียดายมากค่ะ มานึ่งปลาทานกันนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวจะพามาปีนเก็บยอดมะรุมนะคะทุกคนค่ะเห็นเห็นต้นมะรุมไหมไม่ค่อยมีใบค่ะไม่ค่อยมีใบนะคะวันนี้ก็เก็บไว้ก็เสียดายเพราะอากาศหนาวเพราะอากาศหนาวแล้วใบเขาร่วงแล้วก็เขาจะมีแต่ดอกนะคะแล้วก็เสียดายดอกเขานะเดี๋ยวพาขึ้นไปตัดเอายอดมะรุมแล้วก็ไปเก็บผักเท่าที่เรามีรอบๆบ้านนะคะเดี๋ยวไปปีนต้นมะรุมด้วยกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องน้องไหมด้วยนะคะไป เอาบันไดมาเลย มารุมกันค่ะ ปีนกันขึ้นมาแบบทุลักทุเลเลยนะคะอ่าเห็นไหมคะ เขาก็จะจะแตกกิ่งใหม่หรือจะออกลูกนะคะแต่ทีนี้เราไม่อยากให้เขาอะโตไปกว่านี้นะคะมันเป็นต้นไม้ที่ที่ค่อนข้างจะเปราะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมา อ่าตัดลงเลย จะตัดประมาณนี้ค่ะ ตัดลงไปแล้วก็เก็บเอาแต่ใบมันนะคะถืออิโต้ขึ้นมาตัดเลยนะคะทุกคนค่ะเลยค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> การอยู่การกินต่าง ต่างบ้านต่างเมืองถ้าเรามีผักแบบนี้มันก็สบายเลยนะคะว่ามันอ่าจะอีกอย่างหนึ่งถ้ามีพายุเข้ามานะมันก็จะไปอ่ากระทบกระเทือนกับเพื่อนบ้านด้วยนะ แล้วก็ตัดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดอีกกิ่งหนึ่งฝั่งบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ไออันบันไดนิดหนึ่งนะคะ อุ้ย <laughs> เป็นหน้าพายุเนาะเราก็ไม่อยากจะให้มันสูงเกินไป เนี่ยมีแต่ดอกทั้งนั้นเลยนะคะ แต่อันนี้เก็บไว้ก่อน ไว้ก่อนแต่เราตัดกิ่งที่ฝั่งไปบ้านเพื่อนบ้านดีกว่า ได้แล้วแค่นี้ก็น่าจะพอกินแล้วนะคะก็เอามาเด็ดเอายอดข้างล่างนะคะเดี๋ยวไปเอาอีกกิ่งหนึ่งมาก่อนจ้ะ อุ้ย <laughs> โอ้ เอ๊ได้สองกิ่งใหญ่ๆเลยค่ะมาเด็ดเอา ยอดเลยค่ะนี่คือดอกมะรุมสดๆเลยนะคะเก็บหลังบ้านนะคะนึ่งปลาเนาะ เนี่ยสดๆอย่างนี้เลยต้นมะรุมเนี้ยพี่ปลูกมา น่าจะ อ่า สามปีสี่ปีแล้วเขาโตเร็วมากนะคะ แต่ว่าดอกแครต้นแครปลูกแล้วก็ตายได้กินอยู่ปีเดียวเขาก็ตายนะคะ ก็เลยอ่ะได้แต่มะรุมนะคะ ทุกคนค่ะ ดอกสวยๆมาก มันมีความสุขนะคะ การที่เราเราเราเห็นผัก ผักบ้านเรา ผักเมืองไทยผักจากประเทศเรามาอยู่ในหลังบ้านเราที่อเมริกาอย่างเงี้ยนะคะ ที่ต่างประเทศ มันเป็นความสุขนะคะ ทุกคน มะรุมก็จะมีเป็นยานะคะ ทุกคนค่ะ เป็นยาตั้งแต่ ต้นจนถึงยอดถึงใบ ทุกเราก็จะทำยาเป็นแคปซูลเป็นมะรุมนะคะ เป็นยาชั้นดีเลยนะคะ แต่อย่างอย่างพี่นี่พี่กินเยอะไม่ได้นะคะ มันก็จะเป็นยาระบายอ่อนๆ ก็แกะเม็ดมากินเป็นแก้ไอได้ แต่มันขมนะคะกำลังแตกมาอย่างนี้เยอะเลยนะคะ ยาชั้นดีเลยนะคะ กินได้ตั้งแต่ต้นยันใบยันลูกยันเม็ดนะคะ การที่เราอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ ความคิดถึงบ้านเรามันก็มีสูงอยู่แล้วนะคะ การหากินมันก็ เรานึกถึงผักบ้านเรามันก็ลำบาก ถ้าเรามีไว้หลังบ้านมันจะมีความสุขมาก ความโชคดีของพี่ก็คือ อ่าอเมริการัฐฟลอริดานะมันเป็นเมืองร้อนนะคะ หนาวก็จะหนาวประมาณบ้านเราอะค่ะ ไม่หนาวมาก ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่สิบเก้าองศาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือกินมื้อหนึ่งนะตั้งเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดให้เสร็จก่อน ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ เวลาเรามาอยู่หลังบ้านน่ะ นกเขาจะอ่าจะวางไข่แล้วจะมีรังอยู่อยู่ตาม อ่า ตามต้นไม้ของเราอะค่ะ ตอนนี้เขาก็จะอ่า จะมามาร้องอยู่ข้างๆเรา บางทีเขาก็บินมาชาร์จเรามาชนเรานะคะ เพราะว่านก ไม่รู้นกอะไรเขาเรียกนกอะไรอะนกตัวเล็กๆอะ ที่ร้องเตี้ยวเตี้ยวเตี้ยวนะคะ มาชาร์จเรามาชนเราเขามาจิกเรา เพราะว่า เขากลัวเราจะไปทำลายรังเขาหรืออ่าลูกของเขานะคะ ใบร่วงเนาะเขาก็ไม่รู้จะไปทำรังตรงไหน เขาจะมาทำรังกับต้นมะม่วงพี่บ้างอะไรบ้างที่ที่ใบมันไม่ร่วงเนาะ เขาก็จะมาทำทำรังประมาณประมาณแบบนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราออกมาสวนเรา เราก็ต้องระวังทั้งนก เนี่ยเนี่ยค่ะ ก็ได้ได้กำมังหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักที่เราพอมี จะเป็นผักชีลาว ผักชีไทย ไปค่ะ เราไปเก็บผักเพิ่มดีกว่า ก็ น้องแมวก็ออกมา เดินเล่นเป็นเพื่อนค่ะ เรา ใส่กระถางนะคะ เพราะว่าปลูกลงดินมันไม่ค่อยขึ้นค่ะทุกคน ก็พอกินแล้วนะคะ เราปลูกลงกระถาง เพราะว่าลงดินแล้วมันจะไม่งาม ตะไคร้สักหัวสิ กำลังขึ้นหัวหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวได้ปลูกใหม่แล้ว ตะไคร้ตะไคร้อะ ตะไคร้ค่ะ ไปไปจ้ะ เขาไม่ได้เลอะอะไรเนาะเขาอยู่บนต้นไม้ เผื่อมีฝุ่นมีอะไรมันผ่านมา แล้วก็ทำความสะอาดผักเรา จักหน่อย ผักชี หอมมากค่ะ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นจังเลยอะ่ะ อันนี้มะกรูด มะกรูดหลังบ้านค่ะย่างผักก่อนแล้วมาทำปลากันนะคะ เอาเกลือล้างนะคะ มันจะได้ไม่คาว ล้างให้สะอาด บั้งเลยนะคะ บั้งอย่างนี้เลยค่ะ รสดีใส่เกลือตามตามความถนัดของเราหรือใครจะใส่ซอสใส่ ซีอิ๊วขาวอะไรก็ตามใจชอบเลยนะคะปลาก็จะบั้งให้มันสุกง่ายๆอย่างนี้นะพริกไทยไปด้วยเนาะ เสร็จแล้วเราก็ยัด ใบมะกรูดลงปลานะคะ บางส่วนก็เอาไปวางไว้ในในหม้อนึ่งเลยนะคะ ให้มันจะได้ดับคาวแล้วก็หอมด้วยค่ะ หม้อเดือดแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เอาปลาลงไปได้เลยนะ ให้ปลามันสุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วเราค่อยเอาผักลงไปค่ะเรารอปลาสุกเราก็มาคั่วพริกเลยนะคะ ปลาเริ่มจะสุกแล้วลงไปผักลงไปพร้อมปลาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวว่า ผักมันจะเละเราไม่อยากให้ผักเละนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะโปะปลาได้เลยนะคะ มันจะได้หอมค่ะ อันนี้ก็ต้นหอมค่ะ ใส่ไปเลยสูตรใครสูตรมันปิดฝาไว้แล้วเราไปตำแจ่วเลยจ้ะ เราคั่วพริกเสร็จแล้วนะคะ เอาลงครกไปเลยค่ะใส่เกลือลงไปด้วยค่ะนิดหนึ่งค่ะ อืมนี่ค่ะ สามีจะทานด้วยค่ะ ก็เลยเอามะเขือเทศไปนึ่งให้มันสุกนะคะ มันมันจะได้ไม่เผ็ดมากค่ะ ใส่ใส่ลงไปเลย ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ทุกคนก็ มีนี่ค่ะ ผงนัว นะคะ เหยาะน้ำปลาลงไปหน่อยสิ อือฮึ ก็อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวก็จะทานไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ รสชาติให้ถูกปากเรา ซิมเบิ้งแบบนี้ อืม มาค่ะ เราไป ตักใส่จาน นะคะ ว้าวปลาเราสุกแล้วนะคะผักออกก่อนเลยค่ะ อยากให้เปื่อยมากเนาะประมาณนี้พอ ผักมะฮุมหรือคนอีสานเรียกผักอีฮุมปลาค่ะปลาเนื้อขาวๆขาวๆแน่นๆอย่างนี้เลยจ้ะไปทานด้วยกันเลยจ้ะ ว้าวปลานึ่งร้อนๆกับแจ่วนะคะ มาจ้ะอันนี้ก็ข้าวหม้ออุ้ย <laughs> หม้อเบลเลอร์เลยค่ะชอบหุงแบบนี้นะคะ ไม่ได้ไปซื้อข้าวขาวเลยต้องกินข้าวอะ ข้าวดำให้หมดก่อนนะคะ กินกับมือด้วยกับช้อนด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเราแกะผักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ ช้อนนะคะทุกสามีเขาไปทำงานนอกบ้านค่ะคือเก็บข้าวของโรงรถ พี่เลยทำ ทำกับข้าวเสร็จก็ทานก่อนเลยนะคะ เพราะว่าไม่เราไม่ค่อยได้กินข้าวรอกันเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะยอดมะรุมนะคะ คือมันเป็นสวรรค์เลยนะคะ ทุกคน เวลาเราอยู่ต่างต่างประเทศ มีกับข้าว มีผัก ที่เป็นบ้านๆเราอะ่ะ มันเป็นอะไรที่สวรรค์มากนะคะ นะคะ อือหือ อร่อยมากค่ะ ค่อนข้างจะสำหรับคนไม่กินเผ็ด รสชาติดีมาก ค่อนข้างจะเผ็ดเลยนะคะ ปลานิล เนื้อขาวๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นคนมีปัญหาเรื่องอ่าเรื่องสุขภาพท้องนะคะ ซื้อหวดซื้อข้าวเหนียว ซื้อทุกอย่างเลยค่ะ หม้อนึ่ง ซื้อทุกอย่างเลยทั้งที่อยู่เมืองไทยเราไม่เคยกินข้าวเหนียวนะคะ พอซื้อเสร็จแล้ว ไม่เคยได้นึ่งข้าวเหนียวเลยค่ะ ปีละครั้งถึงสองครั้ง ว่า เราเป็นคนอ่ะ ท้องไส้ไม่ค่อยดี ทานอ่ะทานข้าวเหนียวแล้วก็ เขาไม่ค่อยย่อยนะคะพี่กลับไปเมืองไทย แล้วมันความหอมของไม้ไผ่มั้ง เก็บไว้ในโรงรถ เก็บไว้อย่างดีค่ะ กลับมา เมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้ว <laughs> หนูกัดกัดหมดเลยค่ะ กัดเสียดายมากค่ะ ก็ ก็เลยไปซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่ ซื้อมาพร้อมด้วยกระติบข้าวเหนียว เราไม่กล้าเอาไว้ในโรงรถ สาเหตุที่เอาไว้ในโรงรถนะคะ เรา นานๆเราทำกินครั้งเราไว้ในครัวมันก็จะเกะกะ เพราะว่าครัวเราเป็นครัวกลางบ้านเนาะ นี่ก็ไม่ได้เอาไปไว้โรงรถแล้วนะคะ อันซื้อใหม่ก็ไว้ในครัว แล้วก็ต้องเก็บยัดเข้าไปให้ดี ตั้งแต่ซื้ออันใหม่มาเนี่ยก็คือรู้สึกว่านึ่งข้าวไปนึ่งข้าวไปสามครั้งแล้วนะคะ ภายใน เจ็ดแปดปีเนี่ย แต่สามีกินทุกอย่างที่พี่กินค่ะ นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำบ่อย ที่ที่ซื้อเอาไว้เพราะมันมีสาเหตุว่าเผื่อวันหนึ่งลูกมาอยู่ด้วยค่ะ หลานมาอยู่ด้วย เพราะว่าพี่ทิมทำวีซ่า ติดตามมา มันก็ต้องรอนานนิดหนึ่งที่จะวีซ่าจะผ่าน แต่พี่ก็เตรียมพร้อม เพราะคิดถึงว่าหลานต้องชอบกินข้าวเหนียวหมูทอดแน่นอน ลูกสาวก็ชอบกินข้าวเหนียวอะไรเงี้ย ก็เลยต้องเตรียม เตรียมเครื่องครัวไว้เยอะ เราอยู่ด้วยความความหวังเนาะ เพราะตอนแรกเลยน่ะ ตอนที่พี่มาใหม่ๆ พี่ก็ ตอนนั้นเรามาแบบคนไม่รู้อะนะงูงูปลาปลาเราก็ไม่ได้เอาลูกมาพร้อมนะคะ แต่เราก็เลยพอมาถึง พอเราเริ่มอยู่ตัวเราก็เลยอยากเอาลูกมาทำหลังจากนั้นไม่นาน ก็เลยคิดได้ว่า เออ เราก็ควรจะทำเราก็คิดช้าเนาะเราก็คิดช้านิดหนึ่งก็เลยทำวีซ่าติดตามแม่มา แล้วในกรณีลูกสาวเขา เขาเป็น single mom ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แต่เขาไม่ไม่ได้มีแฟนเขาไม่ได้มีสามี แต่เขาเคยมีแฟนแล้วก็มีลูก ในกรณีคนเป็นโสดอย่างลูกสาวเนาะ ก็ เขาสามารถมาได้ ตามแม่มาได้ แต่ว่าอยู่ในกรณีนี้น่าจะห้าถึงเจ็ดปี ตอนนี้พี่ยื่นเรื่องไปได้ประมาณ เข้าปีที่สามที่สี่แล้ว ก็อีกไม่กี่ปีสองสามปีข้างหน้า เราก็หวังว่าลูกจะได้มา พร้อมด้วยหลานชาย จะได้สะดวก มันก็ไม่ได้ว่าง่ายที่จะเอาลูกหลานมาอยู่ที่นี่นะคะ ความหวังเราก็อยากให้ลูก ลูกเรียนหนัก ที่เมืองไทยเรียนหนักทำงานหนักแต่เงิน ไม่พอกินไม่พอใช้ ถ้ามาอยู่นี่ ไม่มีงานอะไรที่ไม่หนัก แต่ว่า เขาได้เรียนรู้ชีวิตแน่นอน เขาได้มีประสบการณ์ชีวิตแน่นอน การทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่นี่ หรือเป็นคนดูแลคนแก่ งานหนัก มันมีสวัสดิการที่แน่นอนมั่นคง ส่วนหลานเราก็อยากให้มาเรียนภาษาอังกฤษที่นี่เนาะ ก็เราอยู่ที่นี่เราก็ต้อง ถามว่าสบายไหมมันไม่สบาย แต่ มันมีการ การพัฒนาชีวิตแน่นอน ก็เลยอยากให้ลูกมาอยู่ด้วยนะคะ Hi babe come on สามีเข้ามาแล้วชวนกินข้าว เนี่ยค่ะ ก็เลย เล่านะคะ อันนี้ก็คือชีวิตคร่าวๆของพี่นะคะ ก็ตรงนี้ก็พยายามจะบอกลูกว่าให้เรียน ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะเรียนพยาบาลเพิ่มได้ไหม เพื่อจะเอาหมวกเอานู่นเอานี่ที่เมืองไทย แต่สามีบอกว่า เรียนไปก็ มาใช้ที่นี่จริงไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาต้องเรียนคือภาษาอังกฤษนะคะ พอเรามาถึงนี่ เราจะได้ไม่เสียเวลา มากเกินไป เรามาฝึก เรามาเรียนเพิ่มเติมห้าหกเดือน ทำงานได้จริง ใช้ชีวิตจริงที่นี่ค่ะ เนาะทุกคนค่ะ ก็ จริงๆแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วแหละว่าชีวิต พี่ทำไมมาอยู่นี่ไม่เอาลูกมา มีคนถามมา อยากเอามาทุกคนค่ะเอามาได้ก็คือ ลูกสาว อขอเลียมือหน่อยนะ อร่อย นะคะ ลูกสาวเท่านั้นนะคะ เราก็อยากจะทำวีซ่าท่องเที่ยวให้เขามาเที่ยว นะคะ ลูกชาย ถ้าเรายังมีโอกาสอยู่ที่อเมริกานะคะ การที่เราสู้ชีวิตไม่มีอะไรน่ากลัว แต่อย่าเดินผิดทาง อย่าทำผิดกฎ อย่าทำผิด กฎหมาย แค่นั้นก็พอ ชีวิตเรายังไงก็เติบโต การเติบโตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนก็เร็ว บางคนก็ช้า แต่ก็ให้กำลังใจทุกคนที่ที่สู้ชีวิตนะคะ มันไม่มีอะไรได้มาง่าย วันนี้พี่ก็ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นการชวนกินข้าวเก็บผัก แล้วก็เล่าให้กำลังใจกันนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe มือใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว